สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขาย คลิปนี้ผมหารถอเนกประสงค์นะครับ suv นะครับ ทั้งสองคันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกนะ รถคันนี้ออกมาหลักล้านนะ วันนี้อยู่แค่ประมาณ สี่แสน ปลายปลาย ห้าแสน ต้นๆนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ดีสวยยังไงไปดูเลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมมี Honda CR-V นะ สอง คันนะครับ มาให้เลือกชมเลือกซื้อนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรถ สอง คันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความแตกต่างนะครับ ของสเปครถคันนี้คร่าวๆว่ารถ สอง คันนี้มีความแตกต่างยังไงครับ ไปดูเลย ความแตกต่างภายนอกนะครับที่เห็นได้ชัดนะ คันซ้ายมือครับเป็นสีขาวนะครับ คันขวามือนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่ะเรามาดูคันซ้ายมือก่อนครับ คันซ้ายมือนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน นะครับ รุ่นย่อย E ตัวนี้เป็นตัว four wheel drive นะครับ ขับ สี่ ปี สองพันสิบสอง ส่วนตัวขวาครับ สีน้ำเงินนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย นะครับ รุ่นย่อย อี แอล นะครับ เป็นตัวท็อปสุด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว two wheel drive นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปค ตัวซ้ายก่อนครับ สองจุดศูนย์ อี นะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้ครับเป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบนะครับ สองพัน ซีซี แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเป็น Double Wishbone นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ห้า จังหวะ ขนาดล้อนะครับ เป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว มาในส่วนคันขวามือครับ สองจุดสี่ อี แอล ขับ สอง สองพันสิบสาม นะครับอ่ะความแตกต่างของคันนี้กับคันที่แล้วก็คือในเรื่องของขนาดความจุของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ แตกต่างที่ สอง เรื่องแรงม้าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดนะครับ สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จะเห็นได้ว่าแรงม้าหรือแรงบิดของ สองจุดสี่ อี แอล จะสูงกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวขับ สอง ตัวเมื่อกี้เป็นตัวขับ สี่ นะ ตัวนี้เป็นตัวขับ สอง ล้อหน้านะครับ และมี Navigator ให้มานะครับ คันเมื่อกี้ไม่มีนะครับผมอ่ะในส่วนของช่วงล่างด้านหน้า ช่วงล่างด้านหลังเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันนะ เกียร์ไม่ต่างกันครับ เป็นออโต้ ห้า สปีดนะครับ ขนาดล้อเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ไม่ต่างกัน จะต่างกันเพียงแค่ในส่วนของลายครับ ลายของล้อจะต่างกันนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในภายนอกสดและออปชันอื่นๆครับว่าเขามีออปชันอะไรน่าสนใจสภาพเป็นยังไงเราไปดูรายละเอียด กันเลยครับ เรามาดูสภาพนะครับและออปชันของรถ CR-V คันแรกกันครับ คันนี้เป็น CR-V สองจุดศูนย์ อี ขับ สี่ นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะ รถคันนี้ครับ สภาพเขาวิ่งมานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อย กว่ากิโลนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สิบสอง จดทะเบียนปี สิบห้า นะครับ รถคันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้รอบคันเป็นสีขาวครับ มีสเกิร์ตนะครับ รอบคันนะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับผมอ่ะในส่วนของไฟหน้าไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนด้านหลังสภาพไฟติดทุกดวงนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังเป็นแบบสปอร์ตพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ในส่วนของกันชนมี Parking Sensor ให้มา สอง จุดนะครับ รถคันนี้แจ้งนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัตินะครับ ทำงานร่วมกับระบบ Eco Assist นะครับ จะทำให้มันประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนะครับ รถคันนี้แจ้งครับ เติมได้ตั้งแต่ อี แปดห้า นะครับ ภายในคุมโทนดำตั้งแต่คอนโซลเบาะหน้าเบาะหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะหน้าในฝั่งของคนขับจะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สภาพเบาะด้านหลังไม่ต้องห่วงนะครับ สภาพเบาะกิบกิบมากนะครับ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ ครอบครัวจะเอาไปใช้นะครับ หรือจะขับระยะไกลช่วงล่างเยี่ยมเลยครับคันนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบาน Airbag เอ บี เอส ให้มาครบนะครับ มั่นใจได้นะครับ ซื้อรับประกันซื้อคืนหากมีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมโอนไม่ได้ชนหนักมาเราซื้อคืนนะครับ ตรวจสอบประวัติที่มาของรถได้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะ รับประกันหลังการขายให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ มีบริการคุ้มครอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะอ่ะใครสนใจรถคันนี้ แนะนำครับ โทรมาครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมคลิกลงไปด้านล่าง ผมวางรายละเอียดของเจ้าคันนี้เอาไว้ให้แล้วนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดนะครับ หรือไฟแนนซ์เรารับทุกกรณีนะครับผม อ่ะ นี่คือสภาพของ รถคันแรกและออปชันของเขานะ อ่ะ ยังไงไปดูข้อมูลด้านล่างนะครับ สนใจ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู CR-V คันที่สอง สีน้ำเงินกันครับว่าจะสวยน่าซื้อน่าจับจองกันยังไง ไปดูเลยครับ มาที่สภาพและออปชันของคันที่สองกันครับ คันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินรอบคันนะครับ เป็น CR-V เบนซิน สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Navigator นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะ ตัวนี้ท็อปสุดนะครับ ขับสองเบนซินล้วนรถคันนี้ไม่เคยลงแก๊สมานะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย กว่ากิโลนะครับ รถคันนี้มี Navigator ระบบนำทางให้มานะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ ในฝั่งของคนขับนะ รถคันนี้ความปลอดภัย Airbag สี่ ใบนะครับ เอ บี เอส มีให้นะครับ ภายในสีสันเต็มนะครับ แจ้งเลยนะครับ ทดลองขับก่อนตัดสินใจได้นะครับ รถคันนี้เป็นตัวท็อปขับสองนะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด นี่ครับ เป็นตัว Navigator นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็นตัว Push Start นะ คันนี้รุ่นนี้เป็นตัว Push Start นะครับ พวงมาลัย Multi Function มีปุ่มในส่วนของปุ่ม Econ Mode ประหยัดพลังงานให้มานะครับ เบาะหน้าเบาะหลังครับ เป็นเบาะหนังสีดำสภาพเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ และรถคันนี้ยังมีแอร์หลังให้มาสองช่องนะครับ ใครมองหารถ suv อเนกประสงค์นะครับ อ่ะ มองคันนี้ได้ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงเกินไปนะครับ เครดิตดีออกรถ ศูนย์ บาทนะครับ ผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ กับรถคันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รับประกันหลังการขาย รับประกันว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ผมรถเก่าเราก็รับซื้อนะครับ รถคันนี้แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลแยกซ้ายแยกขวานะครับ จอตรงกลางเล่นได้ตามปกติ ทัชสกรีนแตะได้ตามปกตินะครับ มาทดลองก่อนเนาะ ก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เรามี crv ให้ดู สองคันเปรียบเทียบครับ ชอบคันไหนโทรมานัดดูรถได้ ชอบคันไหนมาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้นะครับ โอเค ท้ายสุดนี้ครับ รถดีอยากขาย ขอขอบคุณที่รับชม เราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ